เปิดใจทั้งน้ำตาพลอยชิดจันทร์เล่าชีวิตลำบากกว่าจะมีวันนี้ได้ไม่ง่ายอย่างที่คิด พลอยชิดจันทร์เปิดใจทางน้ำตาโดยเล่าถึงอดีตที่เธอนั้นเคยลำบากกว่าจะมาถึงวันนี้มันไม่ง่ายเลยผ่านรายการดังโดยมีทางด้านของวูดดี้เป็นผู้ดำเนินรายการเขาไม่ได้มาอยู่ในชีวิตเราก็จะไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงหรือเราเจออะไรมาบ้างหนูก็เป็นเด็กเชียงใหม่คนหนึ่งที่มีโอกาสได้เข้าวงการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหลายคนก็คิดว่าทำไมพลอยต้องขยันขนาดนี้ทำไมบ้างานขนาดนี้ทำไมทำงานเยอะขนาดนี้มันเหมือนเราได้ปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆได้ค่าตัว สามร้อยถึงห้าร้อย เรารู้สึกว่าพอเราได้ทำงานได้หาเงินของเราเองมันคือความภาคภูมิใจหนูก็เลยอยากที่จะทำงานแล้วพอเราเข้าวงการเราอยู่เชียงใหม่เราก็ต้องมาทำงานที่กรุงเทพก็เริ่มตั้งแต่มาประกวดดัชชี่นั่งรถทัวร์มาจนได้ทำงานเราเริ่มทำงานจากค่าตัวหลักร้อยมาเป็นหลักพันเริ่มทำรายการสมัยก่อนหนูก็นั่งรถเมล์หนูก็เป็นเด็กอายุสิบหกที่มาทำงานในกรุงเทพอยู่แถวรามอินทราตื่นแต่เช้าตีห้าแล้วก็ขึ้นรถเมล์มาต่อรถตู้ไปทำงานที่ช่องสามเมื่อก่อนเราเดินจนรองเท้าขาดขาดคาที่เรากำลังเดินอยู่เลยนึกถึงชีวิตที่เราผ่านมามันก็ไม่ได้สวยงามไม่ได้เป็นอะไรที่มันง่ายเหมือนที่ทุกคนเข้าใจบางคนอาจจะมองว่าอาชีพพลอยชิดจันทร์ดูมีความสุขดูชีวิตดีแต่ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆหนูเป็นยังไงและนี่ก็เป็นข่าวดังทันกระแสและท่านผู้ชมจะไม่พลาดทุกการติดตามขอบคุณค่ะ